สวัสดีครับทุกคนโอ้คลิปนี้ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับคลิปนี้ฮะไหนใครดู TikTok แล้วเจอคันนี้บ้าง มั่นใจว่าโอ้โหคันนี้ดังมากฮะตอนนี้ฮะ กำลังเป็นกระแสดังมากคันนี้
ว้ายเราอยู่ไหมเนี่ยเราอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
เราอยู่ไหมขอให้เราอยู่ขอให้เราอยู่
อยู่อยู่เราอยู่เราอยู่
โอ้ยใจหายหมดเลย
เสียเวลาเสียเวลาตรงนี้แหละ
คนขับเป็นไรไหม
มันจะแข่งมาเฉยๆเนี่ย
ลองไปดูหน่อยไหมคนขับเป็นไรไหม
เราก็ยังทัน
อีนี่เขาจะแซงขึ้นมาทำเหี้ยอะไรนะ
ไม่เป็นไรไหม
ถอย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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มากคันนี้ สิริกรทราเวลครับรถปักก้อยแม่กลองจำได้ไหมคันที่ว่าโดนรถพลิกตัดหน้าใช่ไหมพี่รถคว่ำตัดหน้า
หลับในหลับใน
นี่ หลับใน
หลับใน
อ๋อสาเหตุมันรถอะไรพี่รถมะพร้าวหรือไง
มันเป็นรถมะพร้าวขนมะพร้าวแล้วก็คือ มันยังไงวะมันหลับอ่ะมันหลับหลับเสร็จแล้วมันจะลงเกาะ พอมันจะลงเกาะมันก็เลยกระชากขึ้นมา
อ่า อ๋อนี่มันเอาไม่อยู่แล้วพลิกไปเลย
มันเอาไม่อยู่มันลงมันลงไปแล้ว พอลงเสร็จมันก็เลยกระชากขึ้นมา
อ่า เวยกรรม
กระชากก็เลยพลิกเลยทีนี้
กี่บัสพี่วันนั้นนะ
พี่ไปบัสเดียวบัสหนึ่งบัสหนึ่งตู้
อ๋อ
กล้องหลังมาจากรถตู้
รถตู้
รถตู้ที่ไปกับเรา
อืม นี่ฮะโชเฟอร์อยู่นี่เปิดใจโชเฟอร์กันดีกว่า โอ้โห กระชั้นชิดมากวันนั้น เป็นไงครับวันนั้นฮะ
นั้นละโอ้โห
เลิกเหตุ
มันไม่นึกว่าจะจะเจอแบบนั้นเลย
โอ้โห มันแบบกระทันหันมากเลยนะ
ทันหันมากเลยซอกเดียว
สองเดียวจริง
ซอกเดียวถึงถึงรถสิบล้อที่ฟั่มมันนะ
โอ้โหถ้าเบรกช้าไปนี่
ใช่ เพราะเราเนี่ยโน่นคนนั่งในรถ
อาจจะ
นะชุดเนี้ยนั่งในรถ
ร้องไห้สะบัด ใจหลุดไป
ใจอยู่ที่ตุ่มเลยอ่ะ นี่นั่งหน้าด้วยเนี่ย
โอ้โห
ชุดนี้นั่งข้างหน้าเลย
โอ้โหเห็นเห็นเหตุการณ์เต็มๆเลย
เห็นเต็มเต็ม ใช่เพราะจริงๆอ่ะเราลอยมาฝา
ครับ
ลอยมาฝาเสร็จแล้วเราเห็นท่าไม่ดีเขาออก สิบล้อเขาค่อยๆออกออกออกเราก็เลยหลบซ้าย
อ่า
พอหลบซ้ายแต่มีรถตู้ข้างหน้าเราอีกทีอะ
อ่า
ดันตักตามสิบล้อไปไง
อ่า
พอตักไปปุ๊บเดียว สิบล้อลงเลย
โอ้โห อ๋อสิบล้อ
พอลงแล้วมันเรานึกก็จะข้ามฝั่งใช่ป่ะนึกว่าข้าม
ครับ ครับ
กลับไปข้ามกลับตวัดขึ้นมาหาเราไง
พลิกมาหาอีกโอ้โห
โอ้โหไปไม่ถูกเลย ทั้งรีทาร์ดทั้งเบรก
ก็ เริ่ม
สองทีเบรกแชะแชะแชะแล้วก็
ลอง
แกนดึงรีทาร์ดหมดเลยสี่สี่แก๊ก
อืมก็คือเริ่มเริ่มจากเบรกก่อน
ใช่
อืมเบรกกี่ทีครับตอนนั้น
เบรกสามทีอะ
สามที
แชะแชะแชะแล้วก็ดึงรีทาร์ดเลยแชะสามอยู่เลย
กดปล่อยกดปล่อย
ใช่กดปล่อย
อ๋อแต่ใช้สามนี่ได้ retard ช่วยด้วย
ใช่
retard อันอันดับไหนครับ
สี่เลย
สี่เลยสุดๆเลย
ฟากสี่เลย
จนล้อลาก
ใช่ ฟากสี่เลยคนในรถอะแถว หนึ่งสองสามอะแถวสี่ยาวมายันท้ายไม่มีใครรู้เรื่องเลย
หรอ
มีเฉพาะแถวหน้าที่นั่งหน้า
ก็คือแบบงงว่าเบรกทำไม
ถ้ามาถามว่าจอดทำไมอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องว่ารถเกิดอะไรเงี้ยหน้าข้างข้างข้างล่างก็ไม่รู้เลยนั่งกันไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
มีถามแถวหน้าที่รู้
เห็นเหตุการณ์หมด
ชั้นบนนะใช่
อืม
เห็นเหตุการณ์หมดร้องปีนปานปีนปาน
โอ้โห
โอ้โห
ไปแท็กก็ร้อง
เราไม่คิดว่ามันจะขึ้นไงพอมันลงไปแล้ว
อืม
พอลงไปแล้วเราดึงหวอ พอดึงหวอปุ๊บเขาตกล้อหน้าเขาตกไปแล้วล่ะ
อืม
ตกไปเกาะกลาง
เขาตก
พอเราชักหวอ
อืม
เขาสะบัดขึ้นมาเลย
เขาตกใจ
ใช่ ตกใจตื่นเขาบอกเขาหลับ
โอ้
แล้วเขาวิ่งมาดูเราเลยนะว่า
เป็นไรไหม
ว่าเราเป็นไรไหมวิ่งมาหาเราเลยสิบล้อนะ
อืม
เลือดนี้อาบเลยสิบล้อ
โอ้โห ตอนจกบุกจบากนะ
ใช่จังหวะพอดีฝั่งนู้นมีกรมทางทำถนน
ครับ
ก็เลยถอยถอยถอยกันออกแล้วไปเลนกรมทางปิดฝั่งนู้นก็เลยข้ามเลนไปวิ่งฝั่งนู้นกลับไป ไม่งั้นไปติดยาว
อ๋อ อืม ตรงไหนครับตรงนั้น
ตอนนั้นมันเกือบมันเลยเกือบเกือบเข้าสวนโมกแล้วขึ้นเนินสวนโมกอะ
สวนโมกทางสุราษฎร์ใช่สุราษฎร์อืม
ใช่ คุณพินสุราชยานะประมาณนั้นละ สวนโมกอะ
แล้ว คันนี้สเปคเป็นยังไงครับ
คันนี้ละคันนี้ก็เนียหมดเลยทั้งชุดเลย
ครับ สแกนแนหมดเลย
ใช่ทั้งชุด
ช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์
ใช่เกียร์ เกียร์ low high แปดศูนย์หนึ่งแล้วก็มีดีทงดีทาดอะไรครบเลย
ครับนี่ท่าแบบไหนครับไฟฟ้าหรือน้ำมัน
ดีทาดตัวนี้เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็มัดข้าวต้มที่เขาว่า
เป็นไฟฟ้า ใช่หมายเขาต้มบีบบีบเผากลาง
อืมก็ปกติเวลาเบรกปกติจะใช้ถาดไหมพี่
ถ้าเบรกปกติไม่ค่อยใช้
ก็ใช้ใช้เบรกเท้า
เออไม่ค่อยใช้ส่วนมากก็วิ่ง ตามอะไรเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ retard หรอก
อืม
นอกจากขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยหรือว่ามันเกิด กระทันหันอะไรเงี้ย
คือเขาของเขาคือว่ามันเสี่ยงกับเบรกร้อนด้วย
ใช่
ที่ถาดช่วย
ขึ้นเขาลงเขามันได้เปรียบเยอะ
อืม
แล้วผ้าเบรกไม่ค่อยเปลือง
เป็นครับเบรก
ใช่ผ้าเบรกไม่ค่อยเปลืองแล้วไอ้นี่อย่างนี้อันนี้ผ้าเบรกมันใหญ่เลยไง มันได้เปรียบผ้าเบรก
เบรกกี่นิ้วครับเนี่ย
ผ้าเบรกหลังนี่สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
เข้าไปอีสูนี่ประมาณแปดนิ้วใช่ไหม
แปดนิ้วครึ่ง
แปดนิ้วครึ่ง
เออ
โหใหญ่นะ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะแปดนิ้วครึ่งล้อจักรนะ
มันเท่ากับวันโว่ไหมพี่
น่าจะใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงกันนะสิบนิ้ว
เออน่าจะใกล้เคียงกันมันสิบนิ้ว
เบรกใหญ่
เบรกใหญ่เบรกใหญ่
ดิเอ๊ะดำเบรกใช่ครับ
ใช่
ดำ
ดำหมดเลย
เบรกแห้ง อืม
จังหวะมันเป็นจังหวะด้วยเราเห็น เห็นเขาแล้วครับเพราะว่าเขาออกมาเขาไม่ตีไปเลี้ยวสิบล้อ
อ่า
เราเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตไง
อืม
เราเข้าซ้ายเข้าซ้ายเลยเพราะว่าตอนแรกเราวิ่งฝ่ามาไง
อืม
แล้วเขาอยู่เลนซ้ายกันสองคันกับรถตู้
อ่า
แล้วเขาค่อยๆออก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 
อ๋อคือ
สิบล้อ
หลับเริ่มเริ่มแล้ว
ใช่เริ่มหลับหลับแต่รถตู้ที่ตามสิบล้อดันออกตามไปอีก
เออ
ดันตามตามสิบล้อไปสิบล้อพอสิบล้อหล่นนะสิบรถตู้ก็กระชากมา
อืม
ชากเข้ามาหาเราอีก แล้วก็สิบล้อม้วนมาหาเราอีกโอ้โห
ก็เห็นมีอยู่คันหนึ่งที่ว่ากระบะมันย้อนมาอันนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
กระบะย้อนมาไม่ใช่
อืม
กระบะย้อนยานะออกออกมาจากซอยเพื่อย้อนจะมานี่มายูเทิร์น
ยูเทิร์น
เออมาย้อนยูเทิร์นกระบะซ้ายมือสุดอ่ะ
อืม
หลับเขาบอกเขาลงมาหลับเขาลงมาสารภาพเลยคนขับสิบล้อนะเขาบอกเขาหลับสี่โมงเองสี่โมงเย็น
แต่ก็ยังดีไม่ไม่มีใครเป็นไร
ใช่ใช่ไม่มีใครเป็นไรปลอดภัยหมดทุกคนสิบล้อก็ปลอดภัย
อืม
รถตู้ก็ปลอดภัยรถตู้ข้างหน้าเราอะแล้วรถตู้ข้างหลังเราก็ เขาก็นี่เขาก็เบรกใหญ่นะเขาเป็นดิส
อ๋อแปลงดิสแล้ว
เออเขาแปลงเป็นดิสสี่ล้อเลยรถตู้ที่ที่มากับเราที่คนมีกล้องอะ ห้ายูอะ
อ๋อ ตัวไหนครับตัวคอมพิวเตอร์ไหม
ใช่คอมพิวเตอร์เขาเปลี่ยน ห้ายู
อืม
ห้ายู สายจานใหญ่ แล้วเราเบรกกับเราก็กะหลังด้วยไงเพื่อหลังด้วย
อืม
เรากลัวหลังจะตามตูดเราไง
ตอนเบรกรู้สึกว่าจะมีสัญญาณไฟด้วยรู้สึกว่าจะ
อ่าใช่ ยานไฟเขาก่อนเขาก็ไอ้นั่นแหละ
เนี่ยน้ำน้ำน้ำใจรถใหญ่นะฮะ
<laughs> ใช่
รถเล็กบางคันโอ้โหเบรกกระทือเลยโอ้โหตกใจดุ้ง
โอ้ อืมใช่แต่เรานี่สงสารสิบล้อเขา
อืม
สิบล้อเขาแบบไงอะเขาก็บอกไม่ ไม่อยากให้เกิดเหตุพี่พอดีหลับไปหน่อยเขาบอก
ใช่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ
เออหลับไปหน่อยเขาก็ตกใจอะ
อืม
กระชากขึ้นมาเลยอะลงมาแล้วนะ ล้อเขาลงมาแล้วลงลงไปเกาะแล้วแล้วเขาก็ชากขึ้นมา
โอ้โห
พอกระชากขึ้นมาทีนี้มาหาเราสิโอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่กระชากรู้สึกว่ามันมีต้นไม้ใช่ไหมครับตรงนั้น
ถ้าไม่กระชากอะเขาจะลงเลยอะถ้าถ้าลงปักก็คืออยู่แต่ถ้าไม่ปักก็คือเหิน
อ่า เปิดข้ามออกฝั่งเลย
ถ้าเหินไปฝั่งนู้นจะเยอะเพราะว่าฝั่งนู้นกำลังทำถนนแล้วรถติดอยู่เลย
เยอะ อืม
รถติดกันอยู่อย่างเงี้ย
ก็
เหลือเลนเดียวฝั่งนู้นเขาเหลือเลนเดียวเขาเขาปิดถนนกันอยู่ไง
อืม
รถก็ค่อยๆกระดึบกระดึบถ้าข้ามไปอะครับจะเสียหายเยอะ
มีสามทางให้เลือก
เออ โอ้โหแบบสุดๆแบบนั้นสุดยอดอะ เห็นแล้วแบบ เรา ไม่ทันทั้งตัว
อืม
แต่เรารู้ว่ามันมันค่อยๆเป๋เราเราก็ยกแล้ว
อืม
ยก
ประสบการณ์นะขับมากี่ปีแล้วครับ
เออ
ตั้งแต่
ก็ถ้าถ้าทำทัวร์ทำอะไรมานี่ก็ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วโหถือว่านานพอสมควรเลย
เออยี่สิบกว่าปี
นานนะ อืม
เราจังไอ้นั่นด้วยมันจังหวะดีด้วยนะ
อืม
จังหวะดีด้วยแล้วก็ รถด้วยนะรถโอเค
ใช่ ตรงนี้ที่ไหนครับตรงนี้
ตรงนี้อยู่อ่าอำเภอบางคนที
บางคนที
เออบางคนที
อืมถ้าใครสนใจก็ได้นี่ติดต่อได้เลยครับ
ครับผม
ปากก้อยแม่กลองฮะมีเบอร์โทร
ครับขอบคุณมากครับ
อ่านี่ <laughs> เดี๋ยวพาชมในรถกันนะครับประมาณนี้ฮะ อ่ะ พี่
ครับ
แนะนำสเปคหน่อยคันนี้อะไรกันไหนบ้าง
อะไรนะ อ่าช่วงล่าง
อ่าช่วงล่าง
หนึ่งหนึ่งสามหมดเลย
หนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
หน้าปีกนกครับพี่
หมดเลยหน้าคันแข่งปกติ
คันแข็ง คันแข็งอืม
แล้วก็โช้คซาร์กหมดเลยทั้งชุด
ซัก
หมดเลย
ซับหรือซัก
ไอ้ซาบอะซาบอะโช้คซาบอะนะ
อ๋อซับซับซับที่ว่าเป็นอดีตเคยเป็นแกเนียใช่ไหมอ่า
อ่ะใช่โช้คสแกเนียมาเลย
อ่า
หมดเลย ทั้งชุด แล้วก็เกียร์แปดศูนย์หนึ่ง
อ่า แปดศูนย์หนึ่ง
รีทาร์ดไฟฟ้า
ไหน
แม่เหล็กแปดก้อน
ไม่ได้ไปก้อน
เออ
พี่ไปตรงนั่งคนขับเลย
ได้ได้ได้
ไหนในมุมของขับ อ่ะนี่นะครับ อ๋อมีเบรกเท้า
มี
อันนี้คือ
มีเท้า
อ่า
มีเท้าปกติอ่ะนี่เปิดหน้าปัด
อ่า
นี่คือ retard
ดึงแก๊ก
หนึ่งสองสามสี่
ดึงปึ๊ดมาเลย
อ่ะอย่างนี้เลยวันนั้น
โอ้โห
<laughs> กระทันหันกระทันหัน
อืมอันนี้มีกล้องหน้าไหมพี่
ฮะ
มีกล้องหน้าไหม
ไม่มีพี่ไม่ได้ใส่กล่องนะ
อืม
ก็เลยไม่ได้เห็นภาพจะได้จากรถตู้
อืมโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างกันเนี่ยหมดเลยเครื่อง
ใช่ ตัวถังตัวถังก็เวส
เอสบัตโป่ง
เอ็ดบัส เอ็ดบัสบ้านตรง
เอ่อเครื่องเท่าไหร่ครับอันนี้
อ่าหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ปั๊มเหลี่ยม
ปั๊มเหลี่ยม
สามร้อยหกสิบ
ปั๊มใหญ่ใช่ไหมปั๊มเหลี่ยม
ใช่ สามร้อยหกสิบ
ถ้าปั๊มเล็กก็ประมาณสามร้อยยี่
สามยี่สามยี่แล้วก็สามสี่แล้วก็สามหก
อ่า อ่า
ตัวนี้ตัวสามหก
อืมแล้วก็เกียร์อันนี้เป็นเกียร์อะไรครับ
แปดศูนย์หนึ่ง
เกียร์แปดศูนย์หนึ่ง
ตรงรุ่นมันอะ
อันนี้มันใส่ยังไงครับเกียร์นี้ฮะใส่
อ่า คลิก low คลิก high
เดี๋ยวกี่ speed ครับ
แปดอ่ามัน ถ้ารวม รวมเดินหน้าแปด speed
แปด speed
เดินหน้าแปด speed แล้วก็
โล
ถอยถอย low ถอย high
ก็เท่ากับว่ามันมันมันจะมีห้องละสี่เกียร์
อ่าห้องละสี่เกียร์
อ๋ออันนี้คือเป็นไงพี่เวลาเกียร์หนึ่งปุ๊บสองเลยหรือว่าต้องดีดก่อน
เราเราถ้าพี่ออกนะที่พี่พกคาโบติกันเนี่ยออกสอง
อ่า
สองเสร็จแล้วก็เข้ามาสี่
อ่า
แล้วก็คลิก
อ๋อข้าม
อ่าอ่า คลิกข้ามมาเป็นห้าหกเจ็ดแปดปกติ
อืม
มีอยู่สี่ล็อก
คือเห็น เห็นบางเห็นบางคนนี่หรือว่าหรือว่าเกียร์คนละตัววะที่แบบว่าใส่สองปุ๊บแล้วก็
ครับ
low ก่อนแล้วก็ดีดไป high เงี้ย
มันนั้นจะเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งมั้ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ๋อ
ไม่แน่ใจอะเพราะเพราะถ้าถ้าแปดศูนย์หนึ่งตัวพี่มันจะเป็นสองใช่ไหม
อ่า
เนี่ยสองอะอันนี้เป็น low อยู่
อ่า
สองแล้วก็มาสี่
อ่า
สี่ก็คลิกขาไว้
อืม
แล้วก็ผลักมาเข้าตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นเกียร์ห้าเป็น high แล้ว
อืม
low high
ไอ้ยะ
มัน ออกได้ยันสามอะ ถ้ารถไล่ๆมานะ
อืม ปกติขึ้นเขานี่คือไปแม่สอดไหมพี่
ขึ้นแล้วครับแม่สอด
เกียร์เกียร์อะไรพี่
ขึ้นห้าขึ้นหก
ห้าหกเกียร์ห้าเกียร์หก
ห้าหก ใช่เกียร์ห้าขึ้นหก
ห้อง ห้องไฮ
ห้อง high
โอ้โห ไอ้ยะ
สุดจริงๆอะ
อืม
ห้า
ดอก
ถ้ามันขึ้นได้เรื่อยๆนะไม่ชะงักอะไรเลยขึ้นสบายมาก
อืม
แต่ถ้าชะงักจริงๆต้องรีบปลด
ช่างงั้นก็คือรถ
สมมติรู้ว่าข้างหน้าจะเตรียมจะหยุดแล้วปลดล้อไว้เลย
พ่วง อ่า อืม
ยิงยิง low รอไว้
อืม
แล้วมันจะทำงานตอนเกียร์ว่างพอดี เกียร์ low high มันจะทำงานเฉพาะตอนเกียร์ว่างคลิก
อ๋อ อืม
S คือขับไปเงี้ย
อ่า
คลิกได้ตลอด เกียร์ไม่ทำงานทำงานคือเกียร์ว่างอย่างเดียว เกียร์ถึงจะสับไป low เป็น high
อืม
แค่แค่สับรอไว้
สมมติถ้าเกิดว่าสมมติคาอยู่เกียร์หกเนี้ย
ครับ
แล้ว ดีไทได้ไหม
ดีด high หกหกมันก็เป็น high ไง
อ๋อ
หกมันเป็น high อยู่เราก็ดีด low ได้เลย
ไอเดดิโลอ่ะ
ดีด low ได้เราก็ขับได้ปกติ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะมันจะทำงานเฉพาะเกียร์ว่าง
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
อย่างอย่างนี้อย่างนี้เราเป็น high อยู่ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเราคลิกได้ปกติ
อ่า
เกียร์ไม่ทำงาน แต่ถ้าเราดึงมาว่างปุ๊บเกียร์จะสับเป็น
อ๋อ
low ทันที
อ๋อนี่คือสวิตช์ไฟที่
ใช่
บอกอืม
อันนี้คือ low นี่คือ high
อันนี้ทีแรก เป็นเกียร์อะไรครับหรือว่าเกียร์นี้ทีแรก
มาครับติดรถมาเลย
อ๋ออันนี้เลย
แปดศูนย์หนึ่งติดรถมา
อืม โอเคประมาณ
มีนี่แหละเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นหนึ่งของสี่
อืม
สวยๆหน่อย
ใช่ ไอ้ยะเออเมื่อกี้ลืมดูยางยางก็ยังปกติอยู่ใช่ไหม
ปกติปกติปกติ
เอออ๋อพี่น้ำหนักตัวเปล่าเท่าไหร่เนี่ยทั้งคันเนี่ย กี่ตันนะ
ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจน้ำหนักอะ
อืม
กี่ตันวะ หนักตัวเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ
เหรอ
พี่เข็นกับรถมาทีแรกก็ แค่นั้นไปแล้วป้ารถเรามันกี่ตันวะทั้งหมด
เรานะ
น้ำหนักเปล่ารถอะ
จำไม่ได้หรอแอด
เออไม่รู้ว่ะพี่ก็ไม่แน่ใจ
อืม แต่ก็ลมยางประมาณนี้ไหม
ฮะ
ลมยางประมาณนี้ไหมลมยาง
ที่ยางมันน่วมคือมันจอด
อ๋อ
ที่มันไม่เสมอ
ปกติอัดลมยางเท่าไหร่ครับวิ่ง
ล้อหน้าประมาณร้อยยี่หลังประมาณร้อยสาม
ร้อย ร้อยสาม
ใช่
ร้อยยี่ร้อยสาม
ร้อยยี่ร้อยสาม
แต่ก็ยางยังปกติอยู่เนาะ
ใช่ปกติหมดเลย
นี่ฮะปิดโตนอีโคเปียครับ หมดเลยนี่
หมดเลยครับ
แปดเส้นเลย
แปดเส้นเลย
อีโคเปียหมด ยางพวกนี้มีอายุไหมที่ว่าใช้ยังไงเท่าไหร่
จริงๆพี่ปี ปีถ่ายหน้ามาหลัง
อ่า
ถ่ายจากหน้ามาเจ็ดแปดแล้วก็เปลี่ยนหน้าใหม่
อ่า
พอครบอีกปีหนึ่งก็เปลี่ยนคู่นี้ใหม่ทีเดียวสี่เส้น
อืม คือสับยังสับอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีโอกาสระเบิดแน่นอน
ล้อจักรอะ ใช่ ไม่มีโอกาสระเบิด
ไม่เคยระเบิดเลย
ยางหน้าใหม่ตลอด
อืม
ยางหลังมันก็มันก็ได้อายุมันสองปีไง
อืม
พอสองปีชุดนั้นก็มาแล้ว
คือยางหน้าสำคัญสุดยางหน้า
ใช่ยางหน้ามันคือ
พอยางหลังก็มีพยุงกันอยู่นะ
มันมีพยุงช่วยกันเยอะ
อืม อ่าประมาณนี้อ่ะพาดูข้างบนดีกว่า
แอดเลยเลย
ตอนนี้เครื่องเสียงก็อ่ะเครื่องเสียงหน้าพี่แนะนำหน่อย
หน้าก็ สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้ว
สี่ดอก
สี่ดอก
mid high สี่ลูก
อ่า
แล้วก็แหลมสี่ตัว
อือหือจะไงครับ
ที่ดอกเหรอ
ใช่
ดอกชุดนี้พี่ใช้ของพี่หนุ่ม
หนุ่ม
พี่หนุ่มหลักห้า
ออนหรอฮะ
แล้วก็แหลมนี้พี่ใช้ของอะไรนะปากคำลน
ปากคำล้น
ไอ้มิดมิดโลมิดโลใช้ของปากคำลน
อืม ไดปั่นไฟกี่ตัวครับวันนี้
ได้สองลูก
สองลูกเดี๋ยวเข้าไปดูครับอืม
ที่จริง มันมีตับล่างอีกชุดไงเป็นมิโลแต่พี่เอาออกไปแล้ว
อืม
ตอนทำหน้าใหม่ก็เลยยังไม่ได้ตีใหม่
อ๋อเพิ่งมาทำหน้าใหม่มาจำได้
ใช่ทำหน้าเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนสี
อืม
ได้ปีแล้วแหละจำได้ปีแล้ว
อันนี้ไฟหน้าแบบชื่ออะไรมีมีชื่อ
มันเป็นโมโคโบโลอะ
โบโคโบโล
โมโคโบโลตัวที่ใส่กันแล้วแต่มันเป็นโฉมใหม่มันเป็นลูกแก้วมาแล้ว
โอ้
มันเบ้าเดียวกันแหละ
ลูกแก้วก็โปรเจคเตอร์
เบ้าเดียวกับโมโคโบโล ใช่เป็นโปรเจคเตอร์
อ่ะข้างบนฮะข้างบนนี่พี่มัน กี่ที่นั่งครับ
กี่ที่นั่งทั้งหมดมัน เท่าไหร่วะสี่สิบแปดเออ
สี่แปดที่นั่ง
สี่สิบแปดที่นั่งสบายสบาย
ที่เบาะมีอะไรบ้างครับที่เบาะ
ที่เบาะก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้
ชาร์จแบตอ่ะ
อ่าเข็มขัดนิรภัยทุกเบาะ
เก็บครับ อืมแล้วก็คอนกระจก
ใช่ก่อนดูกระจก
ชั้นบนฮะสี่แปดที่นั่งใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่มีฉุกเฉินแล้วก็เบาะหลังสี่ตัว
อ่า อืม
ไม่ใส่ห้า
อืม ฉุกเฉินก็มีอันนี้ก็
ใช่ที่ชาร์จแบต
มีห้อยตรงนี้ ครบครันความปลอดภัยฮะ
ขอนบางตัวหลุดไปบ้างนะ
อืม เออแนะนำครับถ้าเกิด ฉุกเฉินจริงนะ ค้อนมีครับ เห็นอย่าอย่าว่าหาว่าใช่ไงคืออย่างเห็นที่เคสที่รถทัวร์ไฟไหม้อ่ะคือ
นี่นี่นี่
เอ่อที่เขาว่าแบบ คนบนรถว่าพากันมุงใบหน้าเพื่อออกอ่ะความจริงอ่ะจังหวะนั้นน่าจะทุบกระจกออกไหม
จริงๆมันเหตุฉุกเฉินนะครับ
อืม
มันมีแทบทุกเบาะแหละ แล้วจุดที่พี่มีจะเป็นจุดที่กระจกบานใหญ่ๆไง
อ่า
ตรงไหนวะ ส่วนมากจะจะไว้กระจกบานใหญ่ๆอ่ะเอาให้ลูกค้าสะดวกอ่ะแล้วก็จุดหลักๆก็มีนี่
อ่า อ่า
มีช่วงนี้
อ่า
และจริงๆมีท้ายรถอีกข้างละสี่ตัว
อืม อืม ก็ไม่ต้องกลัวกระจกจะบาดมันเป็นกระจกแบบมันก็โพดใช่ไหม
ใช่ กระจก safety
อืมตัว safety ไม่ต้องกลัวบาดแน่นอนครับ
ทุบได้เลย
อืมทุบไปแตกแล้วแหวะออกไป
ทุบให้แตก
อันนี้มีฟิล์มอีกชั้นใช่ไหมใช่ไหม
ไม่พี่เป็นลมชา
อ๋อลมชา
กระจกกระจกลมชาของมันมาสำเร็จเลยไม่ได้ติดฟิล์ม
กระจกลม อืม
ชา ก็ฟิล์มก็ประมาณสี่สิบอ่ะ
สี่เบอร์สี่สิบ
ใช่ ไม่มืดมากไม่สว่างไป
นี่ฮะ ความเอาความสูงเท่าไหร่ครับความสูง
สี่เมตรยี่สิบคันนี้
สี่เมตรสี่เมตรยี่ โอ้แต่ก็เอาจริงไม่เคยมีรถทัวร์คันไหนที่เข้าโค้งจนแบบคว่ำไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีมีแต่
ไม่ไม่มีเกิดเหตุเลย
มีแต่พวกเรานิยมเอ๊ะไม่มีแต่พวกเรามโนไปเองนะว่าเออมันจะคว่ำไม่คว่ำนะครับ
ใช่ใช่ ไม่เพราะรถรถทุกอย่างของเรามันผ่านการเทคเอียนหมดแล้ว
อืมตัวเองหมดแล้ว คือเอาเวลาจริงๆนี่คือ เวลาวิ่งเข้าโค้งอ่ะถามหน่อย เวลาจอดกับเวลาวิ่งอ่ะมันต่างกันนี่ใช่ไหมเหมือนเราวางของไว้เนี่ย
ถูกต้อง จริงจริงจริง
อืม มันมันก็เอาเปรียบอะไรกันไม่ได้เนาะมันก็ต้องแยกกันหน่อยครับอย่ากลัวอะไรที่แบบ ไม่เข้าท่าดีกว่าเออ
มันไม่ได้ล้มกันง่ายๆอ่ะ
อืมรถนะไม่ใช่ลังกระดาษ
อืม น้ำหนักเอยอะไรเอย
อืมน้ำหนักตั้งรู้สึกว่าประมาณ สิบห้าตันอัพนะ
ได้ได้
อืม ซึ่งบางคน เออจุด ตัวคัสซีตัวถังนี่พอรู้พี่หนักเท่าไหร่พอพอรู้
ไม่รู้เลยว่ะพี่ไม่รู้เลยพวกรายละเอียดพวกเนี้ย
แต่ว่าแต่ว่าไปพวกคัสซีกับข้างบนนี่คัสซีมันหนักกว่าไหมหนักกว่าหรือว่าไง
คัสซีเหรอ
อืม
น้ำหนักไม่หนีกันมากเพราะพวกนี้มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหล็กที่หนาอยู่แล้วไม่ได้หนาจนเกินไปอะ
อืม อ่า
แต่มันก็ไม่ได้บางนะ
ใช่ไม่บางแน่นอนเห็นพวกโครง
ไม่บางแน่นอน
เครื่องครับดูเครื่องหน่อยยาวหน่อยครับชุดนี้ฮะ ตอนนี้เขาให้ test เอียงปีละกี่ครั้งสองครั้งใช่ไหม
ของเราไม่ต้องแล้วเราจบแล้ว
อ๋อจบแล้ว
เอียงมาแล้วไง
อ๋อ
ยังไม่เห็นมีขนส่งกำชับมาเลยนะ
ไม่บังคับ
ยังไม่มีเลยนะ
อ๋อ
แต่ยังเป็นรถต่อใหม่อะที่ยังต้องเทสอยู่
อืมแต่ว่าตรวจสภาพก็เออเออตรวจสภาพปกติหกเดือนเออผิด
ปกติหกเดือน
ผิดเอียงตรวจสภาพอ่านี่ครับเครื่องหนึ่งสามครับปั๊มใหญ่ ปั๊มเหลี่ยม ข้างในนู่น นี่ประมาณนี้ อันนี้คือแรงดันน้ำมันเครื่องด้วย
อ่าอุณหภูมิ
อ๋ออุณหภูมิ เทม
แล้วเนี่ยชุดนั้นจะเป็นกล่องแอปกล่องเบรกไฟฟ้า
เนี่ยเนี่ยกล่องกล่องเบรก retard เราอะกล่องเบรกไฟฟ้า
อ๋ออ๋อมีกล่อง control ด้วย
ใช่ใช่ไม่กล่อง control แยกต่างหาก
ใช่
อ๋อมีกล่อง control ด้วยเลยเนี่ย
อะไรเรียกอะไรนะเรียกกล่องดำกล่องดำ
อ๋อ
จะเป็นกล่องของมันอะมันจะมีตัวล็อกของมันกิฟซี่ล็อกสั่ง
อ๋อ
อ่าชุดไฟฟ้าตัวนั้นสั่ง
อ่า
สั่งหน้ารถมาสั่งตัวนี้ตัวนี้เข้าเบรกอีกทีหนึ่ง
อ่า อ๋อเพิ่งรู้นะมีกล่อง control ซะด้วย
ใช่ใช่มีกล่อง control บางคันบางคันเบรกติดเกียร์มาไม่มีกล่องก็ไม่ทำงาน
อ๋อ อ๋อมีก็แค่นั้น
ใช่
ของญี่ปุ่นเหมือนกันนะพี่หรือว่าไง
ฮะ
ของญี่ปุ่นเหมือนกันไหม
ไม่ไม่ของมาหมดเลย
มาเลยของยุโรปเลยติดรถเลย
ของมาหมดเลย
อืมแล้วก็ ไดสองตัวใช่ไหม
ใส่สองตัว
อันนี้ไดกี่แอมร้อยสี่ร้อยสี่ป่ะ
อันนี้ ลูกนี้ร้อยห้าลูกนี้ร้อยสี่
อ๋อร้อยสี่
ใช่
มันของรุ่นอะไรพี่ที่มาใส่กัน
นิสสันมาหมดเลย
นิสสัน
นิสสันมาร์
มาร์ท
ใช่
อ๋อนิสสันมาร์ทอีโคคาร์
อีโคคาอีโคคาไฟแรงไฟแรง
เหรอ
มันทนด้วยมั้ง
ทนด้วย
แล้วมันมันเสียมันซื้อซื้อไม่แพงอะ
อืม
ลูกละพันพันสองกันเอง
อันนี้ก็จะเป็นเสียงเบรกที่ดังกว่านั้นใช่ไหม
ใช่เสียงเบรกเสียงถอย
อืม
ของจีนนะของจีนนะ
ของจีนอันเท่าไหร่พี่
<laughs> อุ้ยซื้อมาสามร้อยห้าสิบเองมั้ง
แต่มันก็ดังดีพี่วันนั้นนะ
มันรู้สึกว่ามันดังกว่าของแท้
ดังกว่า
ดังกว่าเสียงมันดังกว่า
เออก็จริง ลองเปิดฟังหน่อยได้ไหม
แต่แต่เบรกก็ติดแล้วแต่เบรกก็ดังแล้ว
หรอ
เครื่องเลี่ยมไหม
เลี่ยมพี่เลี่ยม เลี่ยมเลยปกติ เออดังกว่าดังกว่าแท้นะ โอเคพี่ ถ้าของแท้มันให้ดังนี่มันต้องต่อฮอน มันต่อฮอนถึงจะดัง
ไม่แพงด้วยไง โดนน้ำโดนอะไรสามร้อยห้าสิบ
โดนน้ำไม่ไม่เป็นไรด้วย
ใช่ไม่ค่อยเป็นไร
เนี่ยทน
เออ ทนกว่าของแท้
เออมันทนของแท้
ใช้ไฟเท่าไหร่ครับเนี่ยสิบสองยี่สิบสี่
สิบสองยี่สิบสี่ได้หมด
อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ไม่ใช้ยี่สิบสี่เลยเพราะเข้าเกียร์ถอยนะ
อืม
เข้าเกียร์ถอยก็ติดเบรกก็ติดยี่สิบสี่หมดเลย
อืม อืม นี่ครับ retarder ฮะแบบมะข้าวต้ม อันนี้เกียร์นะนุ่มเครื่องอันนี้เกียร์อันนี้ก็ retarder อยู่ปลายเกียร์แล้วก็เข้า เฟืองท้ายครับเข้าเพลาเพลาขับเพลาจักร ฟังเสียงเครื่องกันครับ เสียงตัดเครื่อง สแกนเนียหนึ่งสามนะครับ ปั๊มสายสามร้อยหกสิบแรงม้า โอ้ย เอกลักษณ์เลยนะ นี่สแกนเนียหนึ่งสามต้องดังแบบนี้ครับ ออก อันนี้สัญลักษณ์อะไรครับป่ะ
สรับซา
สาจากไหนครับ
จากไอการท่องเที่ยวทททกับสาธารณสุข
อ๋อสามทอให้มา
รับกับผู้ว่า
อ๋อจับขั้วเลย
ผู้ว่าสมุทรสงคราม
อันนี้คือยังไงครับคือ
ได้คันเดียวในแม่กลอง
คันเดินแม่กอง
ใช่
ความเรื่องความปลอดภัย
ใช่ความปลอดภัยความสะอาด
เรื่อง safety อืมได้จริงนะ ก็น่าได้จริงๆอ่ะ
<laughs>
คือแบบสะอาดจริงขนาดในในเก๊ะเก็บของยังรู้สึกแบบเออยังหอมอ่ะยังแบบเออ
ใช่
เมื่อกี้
แม่รถรถเราอยู่กับคนนะนะ
อืม
ลูกค้าใช้รถมันก็ต้องสะอาดตลอด
ใช่ นี่ฮะจากจากทททครับ อายุก็ของแกเนีย
ใช่ของมันหมดเลยชงโชกนี่หมดเลย
อืม
ถุงลงถุงลมใช้ของเนียหมดเลยของมันไม่ได้มี ไม่มีของญี่ปุ่นเลย
ใช้ของตรงรุ่นหมดเลย
ใช้ของตรงรุ่นเลยดันลอบที่ติดกับคัสซีมาเลย
อ๋อมันของดันลอป
ใช่ของดันลอบ
ดันหลบ
อ๋อถุงลมดันลอป
ดันลอบติดคัสซีมาเลย
อืม
ลูกหน้าลูกหน้าคู่คู่ละเจ็ดพัน
อืม
ลูกหลังอะอยู่สองพันเก้าต่อหนึ่งลูก ของติดคัสซีเลยนะ
อ่า
ดันลอบติดคัสซีเลยโชคก็โชคซากเลย ซากที่ออกจากจากสูตรมาอย่างนี้เลยซื้อโชคสูตร
ใช้ของดีทั้งหมด
ทุกทุกชิ้นพี่ไบค์หมดอ่ะ
เลย พี่ไบค์หมด
ดูดูแลรถก็ดูแลจบหมด
ใช่
เอาให้จบ
แล้วเปลี่ยนเลยมุด สมมติอย่างอย่างวาวยกเนี่ย
ครับ
ยาววาวยกเราเสียตัวหลังเราเสียตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราเปลี่ยนคู่เลย
ครับ
เพราะว่าของมันมันมาพร้อมกัน
มันต้องหมดอายุ
ใช่
ได้ควบ
เปลี่ยนเปลี่ยนพร้อมกันเลยของขาเนี่ย
อืม
ซื้อซื้อเปลี่ยนเลย
จะได้ไม่มีปัญหาต่อหน้างาน
ใช่ มันจะจบฝั่งครับผ้าบงผ้าเบรกนี่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไล่เลย
อืม อืมทำไปเยอะจบไม่ต้องทำหลายรอบ
ใช่
อ่ะประมาณนี้ครับ ก็สนใจติดต่อได้ที่ Facebook อะไรครับ Facebook
เป็นพวกอะไรยัง
ก็ถ้าเพจก็เป็นสิริกรทราเวลภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่วนตัวก็ก้อยแม่กลองเลย คนขับ
Facebook ก็ก้อยแม่กลอง เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เก้าศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์เก้าสองประมาณนี้ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ติดต่อหรือถ้ามาหาที่ก็ อันนี้โรงเรียนวัดเกาะแก้ว
ตรงเรียนโรงเรียนอนุบาลบางที่
ต้องมาใหญ่
อนุบาลบางที
ใช่
โอเค ก็อยู่เกาะแก้วเนาะ
เกาะแก้วเกาะแก้ว
เกาะแก้วสมุทรสงครามนะครับ
เลยเลยความมานิดนึง
ประมาณนี้ครับผม นี่นะฮะสแกนในเกาะแก้วครับ สแกนในแท้นะ แท้เลยเนี่ย ถ้าสนใจครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ